เป็นหนุ่มแต่ว่าเขารับประทาน สะเดาน้ำพริกหวานโดยคุณแม่ มาซูมดูซิว่าอาหารเขามีอะไรบ้างอ๊ะ ซุป กระดูกอ่อน ใส่หัวไชเท้าข้าวผัด แล้วก็เป็นน้ำพริกหวาน ผักสะเดา แล้วก็ปลาทอดกรอบนอกนุ่มในพร้อมลูกชิ้นรสเด็ดของบุรีรัมย์ เรามาซูมดูน้ำพริกหวาน แล้วก็มาซูมดูคนรับประทาน อ๋อเป็นเน็ตไอดอลนี่เอง ยูทูบเบอร์ปอน จากอุบลเดินทางมารับประทานฝีมือคุณแม่อย่างอร่อยอร่อย เพราะเขารับประทานแต่อาหารตามสั่ง ซึ่งอาหารพวกนี้หากินได้ยากมาก ซูมมาอีกเขากำลังตักซุป อืบเข้าปากไปอู้เสียงซดอร่อยมาก เคี้ยวตุยตุยตุย นี่ขนาดยังไม่อาบน้ำยังดูสดใสขนาดนี้อุ้ยความแวววาวของวัยรุ่น ซูมมาที่อาหาร โอ้น้ำซุปหมดเกลี้ยงเขาบอกว่า หมูนุ่มมากแม่ เขาจะกินเป็นชิ้นสุดท้าย แล้วเขาจะไปตักเพิ่มอีกตอนนี้ชิ้นสุดท้ายก่อน นุ่ม เคล็ดลับก็คือ หมูอยู่ในช่องฟิตแล้วก็เอามาใส่ต้มทันทีมันจะนุ่ม ดูซิไปซูมใกล้ๆเอ้ยดูกล้องเลยครับ โอ้โหโอ้โห อร่อยมากโอ้โห ไฮไลท์ของเราก็คืออยู่ด้วยอะไรดิ อยู่กับ สะเดาน้ำพริกหวานเนาะไฮไลท์เนาะ อาหารชุดนี้ เป็นอาหารตามท้องถิ่นนะคะ ช่วงนี้ฤดูนี้ก็หลังจากเก็บเกี่ยวแล้วเราก็เก็บสะเดามากินนะคะอร่อย ถ้าอยากให้ใบสะเดาเขียวสดอยู่ ลวกสะเดาเสร็จให้มันแช่น้ำเย็นนะคะจะอร่อยมาก ขมอำลำ แอมาตรงนี้เลย โอ้โหยังคงอร่อยอร่อยอยู่ส่งตรงให้ป้าจิ๋มสุรินทร์ดู โอ้ยอร่อยมาก โอ้ โอ้อร่อยจนหยุดไม่อยู่ กินผักสะเดากับข้าวผัดเจ๋งสุดๆ